เกมแรกครับพี่ปีเตอร์
ครับผม
มีชื่อว่าจุดเทียน
เวียนวน
โอเค เป็นอย่างไรนั้นไปฟังกติกาจาก VTR เราครับ
เฮ้ยมี VTR ให้ดูด้วยอ่ะเชิญชม VTR
One, two, one, two, three, four.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็ ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านมากนะฮะผม Suthep Thiengtrongdee นะครับรับบทเป็นพิธีกรในโปรเจคเตอร์นะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำกับเกมนะครับทั้งหมดเลยนะฮะเราไปพบกับเกมแรกนะครับกติกาจะเป็นอย่างไรนะฮะไปพบกับเกมแรกเลยดีกว่าครับเกม จี้จุดมึงอะไรนะ เกม อะไรนะ เกมจุดเทียนเวียนวนครับกติกาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเราไป ดูกัน ไปสิ ไป ครับผมและนี่ก็คือเกมที่1ของเรานะฮะชื่อเกมว่าจุดเทียนเวียนวนครับขอเสียงหน่อยเร็ว และสำหรับกติกาในเกมนี้นะฮะมีดังต่อไปนี้นะครับผมกติกาง่ายมากนะครับแค่เราต้องการให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับจุดเทียนให้ครบ3เล่มเท่านั้นนะครับใครจุดได้สำเร็จก่อนเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะฮะและนี่ก็คือเทียนทั้งหมด3เล่มนะครับผม โดยเทียนแต่ละเล่มนั้นขั้นตอนการจุดนะครับมีทั้งหมด2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกให้หยิบเทียนขึ้นมาตั้งในวงกลมแบบนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการหยิบอุปกรณ์ก่อเพลิงขึ้นมา จุดไปเลยครับ จุดไปเลย จุดติดเสร็จแล้วถือว่าเป็นการ สำเร็จภารกิจในเล่มแรกนะครับผมก็ทำให้ครบ3เล่มนะครับ แต่มาจุดเฉยๆมันดูจะง่ายไปครับเราก่อนที่จะมาทำการจุดเทียนได้ เราต้องมีการ ปั่นจิ้งหรีดก่อนให้ครบ10รอบครับผม สำหรับขั้นตอนการปั่นจิ้งหรีดนั้น มีดังต่อไปนี้ ชูมือขวาขึ้นเอามือซ้ายจับหูขวาก้มตัวลงไป ปั่นครบ10รอบ
Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan.
จากนั้นให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับพยายามเดินไปให้ถึงเทียนให้จนได้
Turun bermalam serata
พยายามตั้งเทียนขึ้นมาครับผม โอ้ย ตั้งเทียนไปในวงกลมนะครับถึงแม้เราจะมึนเท่าไหร่นะฮะเราก็ต้องพยายามนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับจากนั้นให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับไปแปะมือกับผู้เล่นคนต่อไปนะครับเพื่อทำการปฏิบัติภารกิจต่อไป
Antan bertingkah Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman.
หยิบอุปกรณ์ก่อเพลิงขึ้นมาครับ
Terang cahaya,
พยายามจุดไฟ
si kampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan,
เย้
memandang cinta berteman.
ครับและผู้เข้าแข่งขันนะครับก็ต้องพยายามทำให้ครบ3เล่มให้จนได้นะครับสำหรับกติกาเกมนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ กลับไปพบกับพี่แม็กซ์ต่อได้เลยครับผม
เป็นไงครับกีฬาฮาเฮ
ต้นขอขอบคุณพิธีกรกูรู ขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับกติกาเราง่ายมากเข้าใจอยู่แล้วแต่พี่ปีเตอร์ครับถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยเซมาเลยปั๊บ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 ตั้งเทียนล้ม
เข้าใจครับ ตั้งเทียนอ้าวแต่เทียนล้ม
เทียนล้มเลย
คือจะจุดแล้วเทียนมันล้ม
ใช่
คือไปทำเทียนของคนที่มาตั้งก่อนนั้นล้ม
ล้ม
ต้องทำยังไง ผมว่ากลับไปถามกูรูอีกรอบไหม
เข้าไปถาม
ไปถามแกดีกว่าแกรู้ดีอ่ะขอเชิญกูรูอีกรอบนึงไขข้อข้องใจหน่อยครับ
โอเคครับคุณปีเตอร์ครับในกรณีที่น้องทำเทียนล้มนะครับเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม ครับและเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับผู้เข้าแข่งขันทำเทียนล้มขึ้นมาครับผม ครับให้ผู้เข้าแข่งขันหยุดกระทำภารกิจนั้นทันทีแล้วกลับไปแปะผู้เล่นคนต่อไป ให้ผู้เล่นคนต่อไปนั้นกลับมากระทำภารกิจเดิมให้สำเร็จครับผม ครับผมน้องๆก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับก็หวังว่าคงไม่มีครั้งต่อไปแล้วครับกลับไปที่พี่แม็กซ์และพี่ปีเตอร์ต่อได้เลยครับผม
ขอบคุณคุณรูมากครับผม
โอเค
อ่ะโอเค
มา เอาละครับเล่นกันง่ายๆครับอันนี้จากพระนครเหนือใช่ไหมเอ้า ตรงนี้เลยมาต่อแถวตรงนี้เลยมา
อ่ะเราประจำจุดดีกว่าครับอ่ะลาดกระบังครับจุดนี้เลยอ่ะบางมดจ๋าทางนี้จ้าจุดนี้นะครับ
ลาดกระบังลาดกระบังต่อแถวตรงนี้เลยนี่จุดนี้เลย เอา ละ
อ่
เล่นไม่ยาก
ตั้งแถวเลยครับ
แต่ก็ตั้งกันง่ายๆ
ส่วนบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เราจะเล่นเกมกันนะครับหันหน้ามาทางนี้จ้ะ โอ้โหข้างหน้านี่บางมดนี่ตัวแรงมากครับ
ยังไงครับ
โอ้โห มันผู้หญิงผู้ชายนะคนนี้ นะ
อ้าวให้ไม่เป็นการเสียเวลาเรามา set up ท่าปั่นจิ้งหรีดกันก่อนอ้าวปั่นจิ้งหรีด set up
Set up เลยครับ set up
เอา set up ครับ
set up
set up
ทำเป็นไหมครับ
พร้อมแล้ว เอา ถ้าพร้อมแล้ว
เชียร์ได้ครับเชียร์ได้เลยเชียร์ได้เลย เริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ย ส่งเสียงเชียร์เพื่อนหน่อยเร็ว โอ้ตอนนี้ลาดกระบังลาดกระบังนำไปแล้วลาดกระบังลาดกระบัง เอาบางมด บางมดไฟแรงบางมด บางมดนำได้แล้ว โอ้ ลาดกระบังตามมาติดครับลาดกระบังครับ ลาดกระบังจะติดแล้ว ลาดกระบังเหลือตามมาแต่ตอนนี้บางมดนี่โอ้โหระวังครับระวังครับระวังครับนิดเดียวนิดเดียว เล่มที่สองเล่มที่สองเล่มที่สอง โอ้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  เอาเร็ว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  เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุดเร็วจุดเร็วจุดเร็วไอ้ ลาดกระบังนำแล้วลาดกระบังนำแล้ว ลนลนลนเทียนลนเทียนลนบางมดเทียนลนบางมดเทียนลนเทียนลนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้นี่ลาดกระบังเกมเป็นของลาดกระบังนะครับเกมของลาดกระบังแล้ว โอเค
โอเคครับ โอเคครับพี่ปีเตอร์ ผู้ชนะ ในเกมแรกครับผม บางมด
เราได้เรียบร้อยครับผู้ชนะของเรา
บางมดเป็นฝ่ายชนะไป
ปรบมือให้บางมดเลย
อ้าว มาเลย
ขอขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบอกให้เพื่อนหน่อยครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
อ้าวหมด3K 3K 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 ทั้งหมดเลย 3K 3K ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เพื่อให้เป็นการเสียเวลาครับเกมต่อไปเลยดีกว่าเกมต่อไปขอ5
เอาเกมต่อไปเลย
คนทีมละ5 คน
ห้าคนห้าคน
ไปมาเลยครับ
ห้าคนห้าคนกีฬาเฮ กีฬาเฮ แม่พี่แม่ครับหน้ามืดเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
บางมดครับเฮ้ยเมื่อกี้บางมดชนะเราไปแล้ว
ชนะไปแล้ว
บางมดได้ไปแล้วหนึ่งแต้มอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ห้าคนจ้ะห้าคนครับห้าคนห้าคน
ได้แล้วนั่งลงครับน้องได้แล้วนั่งลงเลย
ห้าคนห้าคน นั่งลงครับนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
เราสแตนครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ขอ5 คนก่อนเลย
เมื่อกี้ครับแข่งไปแล้วครับ
เกมแรกบางมด
นำไปแล้วครับหนึ่งเกม
นำไปแล้ว
สำหรับอีกสองทีมนะครับเดวิลแล้วก็ฟีนิกซ์อย่าเพิ่งเสียใจเราจะมีเกมแก้ตัว
เราปรบมือหนึ่งครั้ง
แรม
สองครั้ง
แรม